สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่าริน ดั้มซิ่งนะครับ วันนี้จะพามารีวิว ที่อู่ลัดดารัตน์ประดับยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมทุกคันเลยครับ ใครที่มองหารถดำไว้ใช้งานนะครับ ช่วงนี้หน้างานเยอะนะครับ ครับคันนี้ครับโรบอคอปสวยๆนะครับคันนี้ครับ เนี่ยมาใหม่เลยครับ แก้มเลดแก้มยังไม่มีครับกันชนเลดครับมาจากนอกครับ คันนี้คันที่สอง JO 7E ครับคันนี้ครับ ตอนเดียวนะครับผม เครื่อง5สูบครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปดูข้างในนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าเบาะนี้ หุ้มใหม่เรียบร้อยแล้วครับเบาะครับ สวยไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาดูคันนี้ครับ 7E ครับผมคันนี้ครับตอนเดียวนะครับ3คันแล้ว4 5 6นี่ครับเบอร์โทรครับ สวยมาก นี่ครับ โรบอคอปครับ ตัวนี้เครื่อง 4HK ครับ 4HK แก้มเหลียดครับจากนอกครับ นี่ครับสวยไหมครับพี่น้อง ตัวนี้นอกเปล่าดูก่อน ออกจากนอกครับ มาจากนอกเลยครับ กันชนเลด แก้มเลด ขากระจกเลด มาจากนอก โอ้คันนี้สวยมากโอ้ ดูครับพี่น้องครับ แจ่มเลยครับ โอ้สวยไหมพี่น้องสวยไหมสวยไหมคันนี้ดูเองครับ คันนี้เขาจองไปที่เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยมีครับ พวงมาลัยมีแล้วก็ ดูจอครับไม่รู้รถใครนะครับสวยมาก คันนี้น่าจะล้าง คันนี้ 7E คันนี้ก็สวยนะพี่น้อง คันนี้ 7E คันนี้ล่ะ โอ้รถเยอะโอ้ดูไม่หมดหรอกครับพี่น้อง เยอะมากครับ คันนี้ โอ้คันนี้สวย แห้งกิ๊บเลยคันนี้ เนี่ยทำเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับสวยอย่างนี้แหละครับ เนี่ยครับคันนี้ครับเมกาซีรีส์500ตัวนี้ JO 7E ครับ นี่ครับ สวยไหมครับพี่น้องดูคันนี้ครับดูข้างๆครับ นี่ครับพร้อมส่งครับของมอบ ส่งนะครับคันนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าเบนเทนนะครับ ดูลายครับ ครับ บังฝุ่น ประมาณนะ18 เซนยื่น18 เซน หรือว่า20 เซนประมาณนี้นะครับ หูช้างคู่นะครับผม นี่ครับ กันกระแทกครับ อย่างใหญ่เลยครับกันกระแทกครับ รอยเชื่อมเต็มนะครับพี่น้องอู่นี้ครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ ดูครับ อย่างใหญ่เลยครับเห็นไหม นี่เห็นไหม ปากนกแก้วครับ มีปากนกแก้วอย่างใหญ่เลยครับ โทมๆเลยครับโทมๆนี่รูลายครับแลบลายอย่างสวยเลย นี่ครับ เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละช่องห่างมากสวยดีมากเลย เนี่ยมีที่ระบายอากาศอย่างดีเลยครับผมชอบตรงนี้แหละ คันนี้จองไปที่เรียบร้อยเอาเปิดให้ดูเลยครับ นี่ครับที่พักเท้าใหม่ เบาะใหม่ห่อใหม่หุ้มใหม่ คันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด จอครับมาจากนอก สวยๆนะครับเหมือนสาวญี่ปุ่นนะครับพี่น้อง คันนี้ 7E คันนี้ 8E 240 แรงครับ คันนี้ ยูโร 3 เบาะ หุ้มเรียบร้อย ดำแดง นี่ครับ บันไดฮีโน่ บันไดเลสจากนอกครับ ครับ3 คันข้างหลังโอ้มีเยอะครับ นี่คันนี้คันหนึ่ง 7E ครับคันนี้ครับมีอะไร อ๋อทำเป็นเคนเลยคันนี้ โอ้มีแต่คันสวยรีวิวไม่หมดหรอกครับมีเยอะมากครับ 1 2 3 4ทำเสร็จแล้ว 5 6 7 8 9 10 11 12นี่ครับกระทะแกเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยครับ เฮียกับเจครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ของเก่าเราไม่ใส่นะครับดูรอยเชื่อมเลยคันนี้สวยมาก ชื่อเกมอ๋อจะเกมได้ไงอ๋อ ของเสียเกมครับคันนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเนาะ จะให้ดูนะครับของเสียเกมนะครับคันนี้ครับ แต่อารมณ์รับประกันไหม รับประกัน50 ปีเนาะอ๋อรับประกัน50 ปี <laughs> โอ้ มิชลินไหม นู่นเสียดังแถม3 ตัวเลยนี่ คันนี้เครื่องเท่าไหร่เท่าแกน 7E เหมือนกัน <laughs> ดูรอยเชื่อมครับ ครับรอยเชื่อมครับ ยุงเข้าไม่ได้รอยเชื่อม รุ่นเสียดังครับ ช่างใหญ่ หนุ่มไฟแรงนะครับ ก็ขอจบคลิปสำหรับ JO 7E ครับ คันนี้ไปกระสังเพียงแค่นี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จ่ารินดัมซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ